สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกุ๊กไก่มีของอร่อยมาแชร์กับทุกคนอีกแล้ว วันนี้กุ๊กไก่จะทำ พายเค็มนะคะ บางครั้งกุ๊กไก่ก็จะทำแบบนี้นะคะ คือไม่เขาเรียกอะไรไม่แบ่งเป็นชิ้นเล็กๆ จะใช้ทั้งแผ่นแป้งอันนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นสำเร็จที่ซื้อมานะคะ เดี๋ยวปิดแบรนด์ก่อน เห็นกันหมดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ แต่วันนี้กุ๊กไก่จะทำเป็นพายเค็มชิ้นเล็กๆ ที่กินง่ายแล้วก็อร่อยแล้วก็สวยด้วยนะคะ เอาล่ะส่วนผสมนะคะ อันนี้เป็นมันฝรั่ง ขูดนะคะ มันฝรั่งขูด เราก็จะมีกระเทียมสับ หมูสับ แล้วก็มีพาเมซานชีสขูดนะคะ มีแครอทหั่น แล้วก็มีต้นหอมซอย แล้วกุ๊กไก่ก็จะใส่ซีอิ๊วขาวกับเกลือหน่อยนึง แล้วก็จะมีแป้งชนิดนี้นะคะ ที่ใช้ทำพายนะ เป็นแป้งสำเร็จแล้วนะคะเอาเริ่มกันเลยนะคะ มาชาม วันนี้ทำสองไส้นะคะ เพราะว่าคุณสามีไม่กินแครอท เริ่มจาก มันฝรั่งก่อน หมู แล้วก็มันฝรั่ง เหลือไว้นิดนึงเอาไว้ใส่รวมกับแครอท ต้นหอม กระเทียมสับนะคะ แล้วก็พาเมซานชีส พาเมซานชีสเนี่ยมันเค็มนะคะ กะให้ดีเลยนะก่อนจะเติมอะไรลงไปนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว มีชาติไหนทำอ่ะ ชาติไทยเนี่ยแหละ ประยุกต์ผสมประสานเข้าไปนะคะ นี่เป็นสไตล์ไทยอิตาเลียนนะคะ ไก่ใส่เกลือหน่อยเดียวพอ เดี๋ยวมันเค็มนะคะ เดียวนิดเดียวเพราะว่าพาเมซานชีสมันก็เค็มอยู่แล้ว แล้วก็ขยำขยำ กระเด็นสิ ขยำให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะมาใส่ลงในแผ่นแป้งนะคะ ส่วนแรกผสมเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาก็ส่วนที่สอง แล้วกุ๊กไก่ก็ค้นพบว่าตัวเองลืมส่วนผสมไปหนึ่งอย่างนะคะ ปั๊มปั๊มเป๋อๆเหมือนเดิมเนาะไม่เคยเปลี่ยนเลย กุ๊กไก่ลืมอะไรไก่ว่าหลายคนเดาถูกนะคะต้องมีคนท้วงติงเฮ้ยอะไรนั่นไม่ใส่หรอ ใส่ค่ะใส่นี่ไง มันคือ พริกไทยนะคะ ลืม พริกไทยนะคะห้ามลืมห้ามลืมเดี๋ยวมันไม่หอม ไอ อ่างนั้นนะคะไก่ใส่ไปแล้ว ไก่ใส่พริกไทยดำนะคะ จะพริกไทยดำพริกไทยขาวได้หมดเลย โอเค แล้วก็คลุกเหมือนเดิมค่ะ ส่วนผสมของไส้เรียบร้อยแล้วนะคะ กุ๊กไก่ใส่ครบหมดแล้วนะ ใส่กระเทียมใส่อะไรซีอิ๊วขาวหมดเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็มาแกะแผ่นแป้งกันนะคะ น่าจะมีขายนะคะ เมืองไทยกุ๊กไก่ไม่แน่ใจ น่าจะมีเนาะ อันนี้ซื้อเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมมานะคะ เพราะว่าถ้าเราจะทำเป็นตัวเล็กๆอ่ะ เป็นชิ้นเล็กๆ ใช้แผ่นสี่เหลี่ยมมันจะดีกว่า อ้อยตายแล้วใช้มือไปครูดมัน เจ้า คนข้างบ้านเดินผ่านค่ะ หน้าต่างครัว เขาทักกุ๊กไก่ <laughs> โอเค เปิดผ้าม่านไว้นะคะ เอาล่ะ เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็จะแบ่งแผ่นแป้งนะคะ กุ๊กไก่จะทำเป็นชิ้นเล็กๆ น่ารัก ก็จะแบ่งทั้งหมด เดี๋ยวกะก่อน 4 นะคะ แบ่ง 4 ซึ่งต้องกะพอสมควรเลยนะ เดี๋ยวก่อน แบ่ง 4 นะคะ ไม่ต้อง perfect อะไรนะคะ กะเอานะ เรียบร้อยนะคะ แบ่ง 4 แบบนี้ แล้วก็ด้านนี้จะแบ่ง 3 นะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อ้าว เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย เตรียมถาดสำหรับอบนะคะ เปิดเตาอบไว้ที่ 220 องศานะคะ อบไส้ไหนก่อน แครอท แครอท เห็นกันไหมเอ่ย นี่ค่ะ ใส่ไส้ไม่ต้องล้นหลามมากมายนะคะ เอาพอดี เอาแต่พอดี เหตุผลที่ไม่ใส่ซอสเยอะนะคะ เพราะว่าเวลาอบนะคะ ถ้าเราใส่ซอสเยอะเนี่ย มันจะออกมาข้างนอกนะคะ แล้วก็บีบตรงปลายเนี่ยให้สนิทเลยนะคะ ม้วนม้วนม้วนเข้าไป บีบก่อน บีบแล้วก็ม้วนนะคะม้วนม้วนม้วนเข้ามา ใครมีฝีมือทำสวยก็ จัดการเลยนะคะกุ๊กไก่มีฝีมือเท่านี้ <laughs> เรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งเห็นไหมง่ายมากเลย กุ๊กไก่ก็ลืมเนาะเนี่ยแหละลืมอีก ข้ามขั้นตอนไปได้อย่างไรกันเอาส้อมจิ้มก่อนนะคะจิ้มจิ้มจิ้มไม่ได้จิ้มจนทะลุนะคะจิ้มให้มันมีรูระบายอากาศเวลาเอาไปอบนะคะแค่นั้นเอง ลืมอ่ะดูสิ เป็นช่องทำอาหารที่แบบว่า perfect มากเลยอะ <laughs> ลืมนู่นลืมนี่ตลอด เนี่ยค่ะกุ๊กไก่เวลาทำอาหารน่ะจะต้องใช้สมาธิเป็นคนที่ทำอาหารแล้ว คือ ไม่ค่อยพูดนะคะเวลาทำอาหาร เพราะฉะนั้นสังเกตดูกุ๊กไก่จะไม่ค่อยทำ คลิปทำอาหาร ลงบ่อยนะคะ เพราะมันจะ ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋ออะไรแบบนี้ชิ้นต่อไป เนี่ยแหละค่ะทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะง่ายไหมง่ายเนาะถ้าบ้านใครมีเตาอบนะคะลองทำกินกันดูง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ชิ้นต่อไป เวลาเราตัดแป้งไม่เท่ากันเราก็จะมีปัญหาเวลาบีบนิดหน่อยแต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ยากเห็นไหมมันจะเหลื่อมล้ำกันนิดหน่อยอุ้ยติดมือ นี่บีบฝั่งนี้ก็บีบ ยืดแป้งมา เมนูโปรดของที่บ้านเลยนะคะนี่คุณสามีชอบมากลูกสาวชอบมากเค้กเค็มเนี่ยนะคะ เนื้อติด ฝีมือดีดีแล้วดูสิ เป็นระเบียบเชียวอันนี้พับไปข้างหลังก็แล้วกันโอ เค เรียบร้อยนะคะชิ้นที่สอง อ่ะเดี๋ยวกุ๊กไก่ขอตัวไปห่อให้เรียบร้อยให้หมดแล้วเดี๋ยวมาดูตอนอบกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะเข้าเตาอบนะคะ เดี๋ยวประมาณอีก ครึ่งชั่วโมงเรามาดูกันนะคะ หลังจากครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะพอดิบพอดีเลยนะคะ ได้เรียบร้อยแล้วนะคะน่ากินมากเดี๋ยว ผ่าดูเลยนะคะข้างในน่ากินขนาดไหน ร้อนๆเลยอ่ะ ไอ้แป้งฟูนุ่มมากเลยนะคะ นี่ค่ะโอ้โห น่ากินมากเอาละค่ะกุ๊กไก่ลาทุกคนไปก่อนนะคะเดี๋ยวกุ๊กไก่จะไปหม่ำๆละวันนี้ทำคลิปสั้นๆนะคะเป็นคลิปสูตรพายเค็มอร่อยๆเอามาฝากทุกคนนะคะบ้านไหนมีเตาอบก็ลองทำกันดูนะคะ เอาละค่ะลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ